สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอาก่อนจะไปดูหวยลาวพัฒนานะครับ ก็ฝากคำเตือนนะครับ เนื้อหาดังต่อไปนี้เป็นการ คำนวณจากสูตรที่ออกไปแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอาก่อนที่ไปทั้งหน้าก็ให้เบิ้ง งวดที่ผ่านมานะครับก็คือ วัน ที่19วันที่19นะครับ จับชุดบนมันบ่เข้านะครับแต่ว่ามันมาเข้า ตัวบน71เนี่ยมันมาเข้าอยู่พี่นะครับ7117นะครับแต่ว่าชุดล่างนะ ชุดล่างตัวจับเห็นบ่จับ1เนี่ยมันบ่เข้านะครับแต่ว่ามันมาเข้าตัว2เห็นบ่24คือว่าชุดล่างนี่เข้าประมาณ10กว่างวดสิ20งวดแล้วครับเนี่ย ที่เข้าตลอดแต่ว่าตัววิ่งนี่อาจารย์นครเพ็ญสิจับ บ่นั่นปานใดแต่ว่ามันมีเข้านะมันสิเข้าอยู่1 2 3 4 5 6 6คู่นี่ไปกลับก็ ถูกแล้วล่างนะครับ พยายามให้ เตือนว่าให้เล่นชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ให้เล่นชุดนี้นะครับแต่ว่าชุดบนก็ งวดนี้ก็ปรับใหม่ให้อีกแล้วนะครับเบิ่งว่ามันสิมาตัวใดนะครับ ก็คือ นี่ครับชุดใหม่นะครับ ชุดใหม่ บนวิ่ง6กับ9นะครับบนนะครับ อันนี้เป็นชุดบนล่างนะครับ นี่ชุดบนนะครับจับ ชุดจับคู่นะครับ วิ่ง6นะครับ6มันสิชนอยู่แค่6 9นะครับปกติตัวชนลองเทื่อก็มาเทื่อก็บ่มานะครับ มี6มี6มี9ก็คือสูตรนี้นะครับ หรือมักชุดนี้ก็จัดชุดนี้ก็จัดนะครับ มาชุดล่างนะครับล่างก็วิ่ง6สังเกตล่างวิ่ง6บนวิ่ง6เหมือนกันนะครับ มานี่จับคู่ กับชุดนี้นะครับ อาจารย์นครเพ็ญคิดว่าให้ตามชุดนี้นะครับ6ชุดนี้นะครับนะยังบ่ได้ผิดนะครับ ประมาณสิ20งวดแล้วครับนะยังไม่ผิดนะครับ แต่ว่าอาจารย์นครเพ็ญที่จับผิดจับตัววิ่งผิดนะครับ ปกติเนี่ย5กับ6เนี่ยมีสิทธิ์มาได้ทั้ง2ชุดนะครับ มักชุดใดก็จัดนะครับ นี่คืออย่างเสียว่ามันชนมา50 58นั่นเลยมันก็ชนหลายชุดนะครับ ล่างนี่ยังเดินดีนะครับ ชุดประกบล่างยังเดินดีนะครับ ชุดบนกับปรับใหม่ล่ะสูตรนี้ก็ปรับใหม่นะครับ ชุดบนก็ปรับใหม่ชอบชุดใดจัดชุดนั้นนะครับ อันนี้คือไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เพราะอาจารย์นครเพ็ญก็เฮ็ดขึ้นมาให้เบิ่งอาจารย์ท่านอื่นนำนะครับ เพราะว่าลงให้ก่อนเป็นมื้อนะครับอันนี้เข้าประมาณ10บ่สิบ่ฮอด20งวดแล้วบ่ครับเนี่ยเข้าตลอดนะครับ ชุดนี้นะครับ นี่1 2 3 4 5 6ไปกลับนะครับ อันนี้คือว่าอาจารย์นครเพ็ญก็เฮ็ดตามแนวทางนะครับ แต่ว่าเพราะว่าสูตรบนนี่มันปรับไปเรื่อยๆนะครับ สูตรบนมันยังบ่มันบ่ค่อยเข้านะครับ มันหลุดนะครับแต่ถ้ามักก็ลองจัดเบิ่งนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ให้แนะนำชุดล่างนะครับเพราะชุดล่างก็ยังสูตรนี่มันก็เข้าหลายตัวนะครับ ชุดนี้ก็เข้าหลายตัวนะครับ ถ้าบ่มักเลขเบิ้ลก็ตัดออกนะครับ ก็เหลืออยู่5ชุดนะครับ ไปกลับนะครับเอาเพียงเลย FC ได้เบิ่งมักนำบ่เนี่ยชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับ เป็นสูตรคำนวณนะครับหวยลาวพัฒนาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับถ้าชุดบนวิ่ง6วันนี้งามเลยวิ่ง6นะครับเพราะว่าถ้าบ่วิ่ง6ก็วิ่ง9นะครับ บนตารางนี่งวดนี้ก็คิดว่ามาอีกนะครับงวดนี้นะครับชุดล่าง เป็นไง FC ได้เบิ่งแล้ว มักนำบ่ อันนี้แบ่งปันฟรีนะครับ แบ่งปันฟรีครับ ชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่าน ดูแล้วก็ผ่าน ให้ผ่านนะครับ วันที่ 22 ตอน 2 ทุ่มครึ่งนี่สิออกหยังก็สิมาเขียนอันนี้ให้เบิ่งนะครับ ปกติมันสิชนอยู่ตัวนี้นะครับ สองชุดนี้ แต่ว่าก็คือว่านะครับ ถ้าเล่นก็ต้องเล่นเบิดนะครับ ถ้ามีทุนนะครับ อาจารย์นครเพ็ญแนะนำให้แนะนำชุดล่างนะครับ ชุดนี้นะครับ ยังบ่สะดุดนะครับ ยังไม่สะดุดนะครับ เข้าดีมากนะครับ เอาเป็นจั่งใด FC ได้เบิ่งแล้ว มักนำบ่นะครับ ถ้ามักก็จัด ถ้าบ่มักก็ดูแล้วผ่านไปนะครับ หลังจากคลิปนี้แล้วก็สิให้เบิ่งมาครบสองตัวล่างสามสูตรชนสิเป็นจั่งใดนะครับ รอติดตามนะครับ สามสูตรชนมาครบล่างนะครับ มันสิได้ตัวใดครับ รอติดตามชมกันนะครับ อ้าว ท้ายนี้ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ขอบคุณ FC ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ท้ายนี้ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ขอกราบสวัสดีครับ